โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน นะคะ
Good morning, everyone.
วันนี้นะคะเป็นวันที่1นะของสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนที่ดีนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนหน่วยเรื่องที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาสนุกกับการร้องเพลงหรือมาทักทายนะ สวัสดีกันก่อนนะคะ เด็กๆทำตามเลยนะคะ1 2 3สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะ อันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการทักทายนะ การทักทายแต่ละประเทศนะคะ เป็นการทักทายเพื่อนในประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ ที่มีความแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆนะคะ เอาละเดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะ อย่างเช่นนะคะ คุณครูอยู่ประเทศไทยก็เป็นการทักทายคำว่าสวัสดีค่ะนะคะ หรือประเทศลาวเขาก็จะทักทายคำว่า สบายดี สบายดีนะคะ เอาละเดี๋ยวเด็กๆมาดู teacher นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกว่าแต่ละประเทศนะคะเขาทักทายว่าอะไรบ้าง อย่างเช่นประเทศเวียดนาม Xin chào Xin chào
Xin chào.
Xin chào นะคะ ต่อไปประเทศสิงคโปร์นะคะ 你好你好
Ni hao.
ต่อไปนะคะ ประเทศบรูไนหรือมาเลนะคะ เขาก็จะทักทายเหมือนกันคำว่า Selamat datang Selamat datang
Selamat datang.
Selamat datang นะคะ ต่อไปก็จะเป็นประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซียเขาก็จะทักทายว่า Selamat siang Selamat siang
Selamat siang.
Selamat siang นะ ต่อไปประเทศฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ก็จะเป็น Kumusta Kumusta
Kumusta?
ต่อไปนะคะ เป็นประเทศพม่านะคะ မင်္ဂလာပါ မင်္ဂလာပါ มิงกะลาบา
Minggalaba.
ต่อไปนะคะเป็นประเทศกัมพูชาซัวสเดซัวสเด
Suasade.
อันนี้เป็นการทักทายแต่ละประเทศนะคะของอาเซียนนะคะ หวังว่าเด็กๆคงจำได้นะคะเอาละเดี๋ยววันนี้เรามาดูการบ้านภาษาไทยนะคะ ในหนังสือภาษาไทยเล่มนี้นะคะการบ้านหน้าที่1คือหน้าที่34นะคะให้เด็กๆเขียนตามรอยปะอันนี้ก็คือดอกราชพฤกษ์นะดอกราชพฤกษ์นะคะอันที่สองก็จะเป็นดอกกล้วยไม้นะคะดอกกล้วยไม้อันที่สามก็จะเป็นดอกซ่านชวาดอกซ่านชวานะคะต่อไปหน้าที่สองนะก็คือหน้าที่เท่าไหร่คะ35ก็เป็น ให้เด็กๆทำไมคะเขียนวงกลมล้อมรอบสัตว์นะประเทศสมาชิกอาเซียนที่ให้สัมพันธ์กันแล้วก็ระบายสีอันนี้คือตัวอะไรคะ ถ้าประเทศไทยเขาก็จะเรียกว่ากระบือนะแต่อันนี้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศกัมพูชาก็คือกรูปี กรูปีนะเด็กๆก็จะหาคำเพราะว่าเขาจะเรียงตัวอักษรที่สลับไปสลับมาเราก็หาคำที่ถูกต้องก็คือกออูกูปรอีปรีกรูปีแล้วเราก็วงกลมวงกลมเสร็จแล้วเราก็เขียน นะคำว่ากรูปีนะต่อไปอันนี้เป็นอะไรคะเป็นช้างประจำชาติของประเทศไทยนะคะ ชื่อว่าโพช้างโพช้างเราก็วงกลมคำว่าโพช้างแล้วก็เขียนคำลงมาคำว่าโพช้างเสร็จแล้วอันนี้คืออะไรคะสิงโตสิงโตเป็นสัตว์ประจำชาติของสิงคโปร์นะเราก็หาคำว่าสิงสออีงอสิงโตโอโตแล้วก็วงกลมคำว่าสิงโตแล้วก็คัดตามแบบอันนี้แล้วเด็กๆอย่าลืมทำไมคะระบายสีนะคะแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นด้วยนะคะหน้าต่อไปนะ เด็กๆดูนะคะ หน้าต่อไปเป็นไงคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆลากเส้นนะเพื่อนชาวอาเซียนไปหาประเทศที่สัมพันธ์กันแล้วก็ระบายสี อย่างประเทศไทยประเทศไทยอยู่ตรงไหน เราก็ลากเส้นนะมาหาประเทศไทยแล้วก็ระบาย สีนะคะกัมพูชากัมพูชาอยู่ไหน กออะมอกัมพออูภูชออาชากัมพูชาก็ลากเส้น มาหาประเทศกัมพูชาต่อไปเวียดนามวอเอียดอเวียดนออามอนามเวียดนามแล้วก็ลากมาหาประเทศเวียดนามแล้วก็ระบายสี อันนี้นะคะให้เขียนตามรอยปะนะคะแล้วอ่านคำคล้องจองระบายสีนะคะอันนี้นะคะเขียนตามรอยปะเสร็จแล้วก็ระบายสีนะคะแล้วก็ให้เด็กๆทำไมคะระบายสีภาพที่ควรปฏิบัติ นะอันไหนควรปฏิบัติเล่นชิงช้าเป็นไงนั่งเล่นแกว่งชิงช้าดีๆนะคะไม่แรงถ้าเพื่อนอยู่ข้างหลังเราแกว่งไหมเราไม่แกว่งเดี๋ยวไปโดนเพื่อน การเล่นของเล่นก็เหมือนกันขึ้นทางไหนลงทางไหนอันนี้คือทางทำไมคะขึ้นแล้วก็ค่อยลื่นลงมาอันนี้ถ้าเพื่อนทำไมคะยังไม่ลื่นลงมาเราไปลื่นลงมาเป็นไงโดนเพื่อนอันตรายไหมคะอันตรายนะคะแล้วก็เล่นฟุตบอลนะคะอันนี้เดินข้ามถนนเป็นไงรถกำลังมาเด็กๆทำไมคะ วิ่งไปเก็บลูกฟุตบอลเป็นไงรถเป็นไงคะรถชนเด็กๆดูซิว่าอันไหนควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืม กดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย